สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ โอเค ราศีตุลนะคะ เดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรตัวตนนะคะ ได้เป็นสี่เหรียญนะคะ เราจะประหยัดอดออมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป๊ะนะคะ อันไหนที่เราคิดว่าไม่จำเป็นเราจะตัดออกไปนะ คุณอยู่ในจังหวะของการจดบัญชีจดบันทึกนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างคุณคุณไม่ชอบที่จะเสี่ยงนะ คุณอยากได้อะไรที่แบบมันชัวร์มันใช่นะคะ แล้วช่วงนี้เก็บเงินเก่งมากด้วยนะคะ โอเค การงานเป็นยังไง มาเริ่มที่การงานก่อนนะ การงานการเรียนก็ได้นะ การงานนะคะ มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ เข้ามา support ให้คำปรึกษาหรือมาโค้ชอะไรให้กับเรานะคะ ปรึกษา งานได้นะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะฝากงานให้เราได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็นอบน้อมเข้าไว้นะคะ รวมไปถึงตัวเราเองก็จะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่ให้คำปรึกษากับเพื่อนๆได้เหมือนกัน King of Cups นะคะ การงาน ในเรื่องของการงานเองอาจจะอยู่ในโหมดของการที่ค่อยๆพูดค่อยๆจาหรือเห็นอกเห็นใจกัน บางอย่างเองเนี่ยความเห็นอกเห็นใจความมีน้ำใจการใจดีเนี่ยมันจะทำให้งานมันโฟลว์มากกว่าเนาะ นะบางคนเองนะคะมีการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆด้วยนะคะหนึ่งคทารู้จักจากการเรียนได้ด้วยหรือการทำงานได้ด้วยนะคะการเริ่มต้นงานใหม่ๆที่ใหม่ๆนะคะ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันได้ด้วยเช่นกันบางคนเองมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เราคิดอยากจะทำโอเคได้คุณอยากทำได้เลยนะคะ The Emperor มานะคะ สิ่งใหม่ๆที่คุณคิดจะทำนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุน support นะคะเราก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็จังหวะเนี้ยคิดจะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะอำนาจอยู่ในมือของพวกคุณนะคะคุณจัดการได้นะยิ่งเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรืออะไรที่เป็นลักษณะ แบรนด์ดังๆบริษัทใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องได้นะคะสิ่งที่คุณจะเปิดเผยหรือโชว์ตัวออกมาในให้ให้กับแบรนด์ของคุณหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะมันต้องแบบว่าดูดี perfect เลิศหรูอลังการนะดาวล้านดวงไปเลยนะคะ The Emperor นะคะบิ๊กใหญ่นะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆเนี่ยเจ้านายใหม่ๆหรือว่าหุ้นส่วนใหม่ๆที่มีเข้ามาได้ด้วยนะที่เขามีสตุ้งสตังหรือว่า มีอำนาจนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะคะที่เข้ามาหนุนพวกคุณอีกทีนึงนะนะมีสิทธิ์ถูกฝากงานเข้าทำงานที่ใหม่ได้ด้วย ทีนี้ ในตัวของน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยช่วงเนี้ยก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ต้องขยันนิดนึงนะ ยากหน่อยเนาะ <laughs> แต่ทำได้แหละนะ คุณครูมัตซีจะร้องเพลงอะไรให้พวกเราฟังนะ <laughs> ช่วงจังหวะนี้นะคะ อุปสรรคในการทำงานเนี่ยหรือการไปเรียนเนี่ยก็มีเรื่องของการเดินทางนี่แหละนะ Page of Wands หรือการที่เราคิดจะเริ่มต้นหรือจะไปศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ยังติดขัดอยู่นะคะ หรือมีแนวโน้มที่ว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ที่เราอาจจะเพิ่งรู้จักจากที่ทำงานหรือที่เรียนก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราติดขัด <laughs> ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้ สำหรับใครที่ใช้ที่บ้านเป็นออฟฟิศนะคะ ในการทำงาน นะ ก็โอเคนะ เรียบร้อยดีนะคะ มีแบบเงียบสงบ มีสติในการทำงานดีนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support เนี่ย มีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลนะคะ เดือน เดือนนี้นะคะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์จริงๆนะเนี่ย นะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่บ้านผู้ใหญ่เนี่ยนอกจากให้คำปรึกษาที่ดีก็ยังช่วยเหลือด้วยความจริงใจนะคะ เต็มใจที่จะช่วยเหลือเรากับคนในบ้านเราเนี่ยพูดคุยเหมือนนักปราชญ์ที่คุยกันนะ ใช้แต่สตินะ ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ รวมไปถึงที่บ้านอาจจะมีพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะ กับที่ออฟฟิศด้วยนะ ก็ลองกราบไหว้ดูนะคะ อาจจะส่งผลดีอะไรกับพวกคุณมากขึ้นด้วยนะ ตรงนี้ ทีนี้ในส่วนของการเงินมาดูการเงินดีกว่านะ ในใจของเราเนี่ยไม่ใช่ในใจสิตัวเราเนี่ยนะ คิดถึงแต่เรื่องเงินแล้วก็ผลประโยชน์แล้วก็ คือเขาเรียกว่าเน้นความชัวร์นะคะ อาจจะไม่กล้าเสี่ยงนะ แต่เห็นแบบแบบว่าเหมือนคุณจะมาเสี่ยงอะไรเนี่ยนะคะ เจ็ดดาบนะ ในใจของพวกคุณนะคิดถึงแต่เรื่องเงินนะ เงินเท่านั้นความร่ำรวยนะคะ ความสำเร็จนะ ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ที่อยู่ในใจของเราเนี่ยนะ ราศีตุลนะ มีแรงขับเคลื่อนเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วกันเนาะแบบเหมือนใช้แรงขับเคลื่อนเหล่านั้นนะคะ หรือ แรงแรงดึงดูดเหล่านั้นนะ เป็นตัวขับเคลื่อนเรานะคะ การเงินนะคะ รายได้เองนะคะ ยังต้องขยันทำมาหากินหาเงินหาทองหาช่องทางต่อไป บางคนที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจจะหางานเสริมทำเพิ่มได้ ก็มีสิทธิ์ที่จะมีรายได้เสริมเข้ามาด้วยนะคะ เจ็ดคทา โอเค ในส่วนของ ค่าใช้จ่ายมีอะไรนะ ค่าใช้จ่ายนะ เก้าคทา ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการกังวลของเราเนี่ยอะไร <laughs> หน้ากากอนามัยนะ เจลล้างมือ แอลกอฮอล์ วิตามินต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่มันบ่งบอกถึงความกังวลที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณจะจ่าย คุณมีสิทธิ์ที่จะจ่ายเงินให้กับสิ่งเหล่านั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันได้ด้วยนะคะ หรือทุกสิ่งทุกอย่างนะนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้นะคะ ก็มีสิทธิ์ว่า จะซื้อได้ง่ายขึ้นเพราะเราเองค่อนข้างที่จะกังวลนะคะ ทีนี้ในหมวดของการเงินมีอะไรอีก การเงินนะคะ เสี่ยงโชคลงทุนนะคะ อย่างที่บอกว่าลงทุนก็มีสิทธิ์ว่าจะเป็นไปได้ดีนะคะ ลงทุนค้าขายอะไรประสบความสำเร็จหรือทำกิจการอะไรใหม่ๆช่วงนี้ประสบความสำเร็จนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีสปอนเซอร์รายใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะคะ สำหรับการซื้อหวยรวยเบอร์เองเป็นยังไงนะคะ โอเคเจ็ดดาบนะ หรือการอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ลงอะไรที่มันเป็นกองทุนหรือเปล่านะ หรือว่าการเล่นหุ้นเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะดาวโจนส์ <laughs> เกี่ยวไหมนะคะ หรือหวยอะไรบางอย่างเนี่ยนะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรเนี่ย เสี่ยงดวงต้องแบบเหมือน ก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะ เจ็ดดาบนะ แต่แบบต้องซื้อเร็วนิดหนึ่งหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม โชคลาภมาแบบใช้เทคนิคอ่ะหรือคุณจะต้องคำนวณอะไรที่มากขึ้น หรือถ้ามันมีเลขอะไรที่แบบแบบมาเนี่ย ก็ลองซื้อดูนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็มีสิทธิ์ได้แหละ แต่มันแบบได้แบบแวบๆ <laughs> ได้แบบไม่ค่อยเสถียรนะคะ หรือบางทีการลงทุนก็คือเขาเรียกว่ามันมีความเสี่ยงนะ คุณจะกล้าเสี่ยงหรือเปล่านะ คือผลที่จะได้มันก็ดูเหมือนไม่ค่อย มัน มันอาจจะได้มาเล็กๆน้อยๆเนาะ มันไม่ มันไม่ได้ได้เยอะนะคะ ยังไงก็เซฟดีกว่านะคะ ถ้าจะลง ถ้าจะเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาที่ความรัก รู้แหละว่า <laughs> ราศีตุลต้องการเงินมากนะ ทุกคนต้องการเงิน <laughs> ทุกคนนะ โอเค ราศีตุลนะ คนโสดนะคะ ความรักมาดูความรักดีกว่า ความรักคนโสดมีคนเข้ามา The Emperor คนที่อายุเยอะกว่านะคะ ความรักต่างวัย คนที่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆนะคะ ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ คนที่ทำงานราชการตำแหน่งสูงๆ เป็นผู้ใหญ่นะนะคะ ประมาณนี้เด็กนอกหัวอินเตอร์แบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะ The Emperor ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเช่นกัน คนใหม่ๆ คนใหม่ๆที่จะมีเข้ามาหาพวกคุณนะ คนโสดนะ แต่งหน้ารอเลย <laughs> แต่งหน้ารอเลยนะจ๊ะ คนโสดนะ อืม แล้วทีนี้ยังไงอีก ความรักนะคะ แต่บางทีแบบ คือเราก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันแหละนะ ก็คิดถึงหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าตัวเราเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คนโสดมีคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แล้วเราก็อาจจะคิดเรื่องความรักเยอะด้วยนะ อ่ะ ทีนี้ ความรักคนโสดราศีตุลเป็นอย่างไรนะ Oracle ขอหนึ่งใบนะคะ สิงหาคม ได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกันสิ Sacred Union เครื่องผูกพันอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ให้เกียรติและรักษาความสัมพันธ์ของคุณ เพราะมันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงนะคะ โอ้ เครื่องผูกพันอันศักดิ์สิทธิ์เหรอ ความรักหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นน่ะ มันมีค่าเสมอนะคะ มันศักดิ์สิทธิ์เสมอนะ การที่เราจะรักใครคนหนึ่ง หรือใครคนหนึ่งจะมารักเรานะคะ คำว่ารักเนี่ย การที่สองคนจูนเข้าหากันได้เนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบต้องรักษาไว้ดีๆนะ มิตรภาพเหล่านั้นนะ มันถือว่าเป็นสัญญาณของความศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยเนาะ การที่เราจูนถึงกัน มันต้องมีบุญสัมพันธ์อะไรที่มาจากชาติที่แล้วนะคะ ที่ก่อกำเนิดมาหลายๆภพชาติเนี่ยที่ทำให้มาเจอกัน หรือบุญกุศลอะไรในชาติปัจจุบันเนี่ยที่หนุนนำให้พวกคุณได้มาพบเจอกันนะคะ มีแนวโน้มว่าจะได้เจอใครอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็หัวใจของทั้งสองคนจะตรงกัน ดังนั้นเวลาที่มีความรักเข้ามาก็ขอให้รักษาเอาไว้ให้ดีๆนะ ถนอมน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการอาจจะเป็นการได้พบกันเนี่ยจากการที่ไปบนบานศาลกล่าวร้องขอจากที่ไหนนะคะ หรือแม้กระทั่งจิตเราเนี่ยที่เฝ้าเฝ้า <laughs> ที่เฝ้าภาวนานะคะ ขอให้เจอคนที่ใช่นะ คนที่เป็นคนของหัวใจสักทีเร็วๆเนี่ยนะคะ ก็ในเดือนนี้นะเขาก็ส่งมาแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณถนอมกันไว้ให้ดีๆนะคะ อย่าให้อารมณ์ความอ่อนไหวความนอยความคิดมากเนี่ย มาทำร้ายมิตรภาพซึ่งกันและกันนะจ๊ะคนโสด อ่ะ ทีนี้มาที่ คน มีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะ เป็นยังไงนะคะ เราทั้งคู่เนี่ยจะคุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ค่อยๆใช้สติมากขึ้น เนาะ ซึ่งบางทีเนี่ย ความรักเนี่ยต้องการความเข้าใจความใส่ใจความดูแลนะคะ มันมีบางจังหวะที่สำหรับบางคนอาจจะห่างหายกันไปหรือแบบอยู่ไกลกันนะคะ ก็อาจจะคิดมากนะ คิดมาก ไปเองได้ด้วยนะคะ เยอะๆนะคะ ดังนั้นก็ต้องอย่าพยายามไปคิดมากหรือไปโฟกัสเรื่องราวเหล่านั้นเยอะนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ด้วยว่าสำหรับใครบางคนเองนะแฟนอาจจะคิดถึง แฟนอาจจะเป็นคนคิดมากได้ด้วย เพราะราศีตุลบางคนอาจจะมาโฟกัสเรื่องงานมากเป็นพิเศษ หรือว่าแฟนเราอาจจะโฟกัสเรื่องงานมากเป็นพิเศษ เห็นไหม <laughs> นี่ไพ่คู่กันนะ อืม ดังนั้นน่าจะมีใครที่จะไปโฟกัสเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะ จนลืมใส่ใจแฟนก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ราศีตุลคนมีแฟนคนมีคนคุยนะคะ สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบนะ ได้เป็นใบนี้นะคะ หลับตาและบอกว่าตัวเองสมควรที่จะรู้สึกสนุกสนาน คุณสามารถปล่อยให้ความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดในขณะนี้ก็ตามนะคะ อนุญาตให้ตัวเองรับความสุขนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ความสุขบางอย่างมันเล็กน้อย มันยิบย่อย มันลายล้อม แต่ถ้ามันรวมตัวกันมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ใน ในตอนนี้หรือบางทีความสุขบางอย่างมันเป็นบิ๊กเบิ้มบิ๊กใหญ่ที่มีเข้ามา แต่ถ้าเหมือนจิตเราไม่เปิดที่จะรับความสุขเหล่านั้น หรือไม่รู้สึกที่จะเก็ตถึงพลังงานเหล่านั้นที่มา เราก็สูญเปล่าเนาะ ใน ในเรื่องราวความสุขจังหวะที่มันมีเข้ามานะคะ ดังนั้นอันไหนที่มันไม่ถูกใจไม่อะไรก็ปล่อยไปอย่าไปโฟกัส อย่าไปให้ค่ามันนะคะ ให้มาให้ค่ากับเรื่องราวที่มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตนะคะ หรือบางอย่างที่มันเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรของคุณนะนะ ที่คุณควรจะดีใจนะ ให้มาทุ่มเทความสนใจที่นั่นนะ เพราะเข้าใจว่าเวลาคนที่ มีปัญหาเรื่องเรื่องความรักเนี่ย มักจะเอาทุกอย่างไปฝากไว้กับเรื่องหัวใจเรื่องความรักอย่างเดียว จนลืมว่าสิ่งรอบตัวของคุณมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่น่ายินดี เป็นเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จนะ ที่ใครๆก็ต่างอิจฉาคุณนะ แต่คุณอาจจะมองข้ามในเรื่องราวเหล่านั้นไปนะคะ Queen of Cups เนี่ย มีแนวโน้มว่าคิดมากนะ คิดมากคิดบนนะ บนในความรู้สึกเกี่ยวกับความรัก แล้วก็แบบนอย นอยได้ได้ง่ายด้วยนะคะ เหงาได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะ แต่คนอื่นนะสังเกตไม่เห็นหรอกนะ เพราะว่าคุณเองจะอาจจะ support คนอื่นเยอะนะคะ หรือบางทีแฟนเราก็เป็นไปได้นะ จังหวะนี้ก็ connect กันบ่อยๆแล้วกันเนาะนะ ก็ขอให้ราศีตุลนะคะ มีความสุขแล้วก็สมหวังนะคะ ในทุกเรื่องราวเลย ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ